ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามผลงานกันนะครับ อินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อ DA นะครับ การใช้งาน อินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ DA ที่ใช้งานวันนี้ จะสลับกับ ซูเออร์ตัวนี้ครับ เราก็จะใช้ในช่วงกลางวันครับระหว่างที่ มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะครับ ผมก็ สลับมาเป็น ไฟอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ DA ครับ ก่อนอื่นผมจะเปิดอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์อินเวอร์เตอร์ทำงานครับ เปิดสวิตช์ตัวต่ำตัดครับ แล้วก็เปิด สวิตช์ไฟที่ จ่ายแหล่งจ่ายครับ
อุปกรณ์กำลังทำงานโปรดรอสักครู่
กล้องทำงานแล้วนะครับ ต่อไปก็ผมก็จะ สลับคัทเอาท์ ครับ ซึ่ง ผมต้องมาปิดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก่อนนะฮะ ปิด การทำงานของเขานะฮะ ตัวนี้ก็จะชาร์จไฟไว้ใช้ตอนกลางคืนนะครับ ปิดตู้ไปเลยครับ ส่วนยี่ห้อ DA นะฮะ ก็จะให้เขาทำงานฮะ สลับมาทางนี้นะครับ เขาทำงานแล้วนะฮะ อยู่ที่ 2 แอมป์ 400 วัตต์นะครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานอยู่ที่ 400 วัตต์ครับ สตาร์ทขั้นแรกกิน 2 แอมป์ครับ แล้วก็ลดมา 0.5 นะฮะ พอดีไฟช่วงไฟกระชากนะครับ 2 แอมป์นะฮะ อินเวอร์เตอร์ก็ พัดลมทำงานครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ สำหรับคลิป ติดตามผลงานก็จะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สรุปว่าใช้งานได้นะฮะ ในช่วงระยะหนึ่งนะครับ เราก็สลับกันใช้นะครับ อินเวอร์เตอร์เป็นแบบ switching ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแก่เวลาครับ สวัสดีครับ